ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับแฟนคลับคนรักกันที่มารวมตัวนับพันคนมาร่วม meeting และ birthday วันคล้ายวันเกิดวัยเบญจเพสพอดิบพอดีในปีนี้ ของนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีกันเดอะสตาร์และปีนี้หนุ่มกันก็ควงคุณพ่อคุณแม่และแฟนคลับ มาร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบสิ่งของให้กับน้องๆ สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆอีกด้วย เรียกว่า happy อิ่มบุญกันทั่วหน้า แต่เจ้าตัวก็แอบหวั่นนิดๆเพราะปีนี้เข้าเบญจเพสแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหายกลัวเป็นปลิดทิ้งหรือเปล่า เพราะคนเคยหวานอย่างสาวทิสาก็ส่งข้อความมา birthday ด้วย
ส่งมาครับก็ส่งมา ส่งมาเมื่อคืนเลยฮะก่อนจะเที่ยงคืนด้วยเขาบอกว่า รู้ว่าเดี๋ยวจะมีแบบว่าสายไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบส่งมาก่อนเชียร์ครับก็มีกลุ่มที่เชียร์แล้วก็มีกลุ่มที่แบบว่า อยากจะให้กลับมาคุยกันอยากให้กลับมาแบบว่า ดีกันอะไรเงี้ยจริงๆเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะฮะแต่ว่าเราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะห่างกันไม่ได้แบบคุยกันบ่อยเท่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้เท่านั้นเอง
แต่งานนี้ happy คูณ 2 เพราะเมื่อเช้าที่ผ่านมาหนุ่มกันก็เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีคุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจไม่ห่าง และแก๊งสี่โพธิ์ดำก็มาร่วมแสดงความยินดี รวมถึงพี่ชายสุด love หนุ่มโตโน่ที่ลงทุนแต่งมาสคอตหมีมาเซอร์ไพรส์ด้วยทำเอาหนุ่มกันยิ้มแก้มปริและหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง หลังจากใช้เวลาเรียนมากว่า 6 ปี
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยฮะคือตื่นเต้นมากผมเชื่อว่าเป็นนิสิตทุกคนนะครับที่บัณฑิตทุกคนแล้วกันที่เรียนจบแล้วก็คิดว่าคงจะตื่นเต้นเหมือนกับกันในวันนี้เหมือนกันก็อาจจะใช้เวลามากกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับก็เพิ่มมา2ปีเรียน6ปีนะครับผมเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมหมอไปพร้อมแพทย์นะครับผมเรียน6ปีแต่ว่าก็ ดีใจครับที่จบได้แล้วก็พยายาม อย่างถึงที่สุด